ปล่อยรักมันตายลงไปกับใจฉันที่กำลังจะขาด แม้ว่าเราไม่อาจจะเดินร่วมทางกันไป ในเวลาที่พ้นที่ผ่านช่วงนั้นฉันได้มีเธอข้างกายรู้เอาไว้ แค่นั้นก็แสนยิ่งใหญ่กับใจของฉันเกินพอ จากนี้ เวลาที่มีก็คงหมดความหมาย ใช้ชีวิตแค่อยู่เพื่อหายใจ ไม่รู้เมื่อไรที่จะหายเจ็บ มีแรงเหมือนเดิมเมื่อฉัน ไม่อยู่ ฝากขอให้ดูแลตัวเองไว้ ไม่ต้องห่วงทางนี้ ปล่อยรักมันตายลงไปกับใจฉันที่กำลังจะขาด แม้ว่าเราไม่อาจจะเดินร่วมทางกันไป ในเวลาที่พ้นที่ผ่านช่วงนั้นฉันได้มีเธอข้างกายรู้ไว้ แค่นั้นก็แสนยิ่งใหญ่กับใจมากพอ ไม่ขอให้เห็นใจและมาสงสารที่ฉันมีอาการแค่ทรมานไม่ได้รั้งเธอเอาไว้
คุณเล็กเห็นรุดมาแล้วมาชนะจะมาดูน้องรุดใช่ไหมคุณเล็กคุณเล็กโปรดิวเซอร์นะฮะ
เออ มาดูรุทจ้ะ โปรดิวเซอร์ทำไมฮะ
อะไรคุณเล็ก
อ๋อคนเห็นผี
อ๋ออ่า
อ๋อ ช่วยกันใหญ่
ดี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 
ครับเอา
นี่จะบอกว่างี้
ว่า
ล็อกหรือเปล่าเนี่ยเดอะสตาร์เนี่ย
เออ
ล็อกกันอยู่แล้วเนี่ยแบบนี้อะไรกระแสพูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเนี่ยได้ฟังพี่บอยถกลเกียรติออกมาพูดนะครับในรายการชื่อรายการอะไรนะ ที่มีสี่คนน่ะเออรายการอะไรอะรายการอะไรอะ
รายการของพี่อ่ะรายการพี่อ่ะ มีพี่อุ้มอ่ะ
บางกอกสเตชัน
บางกอกสเต
เออบางกอกส
ค่ะ
ชัน
เตชันพี่บอยตอบดีมากพร้อมหลักฐานพี่บอยบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะเปิดนี่ให้ดู
อืม
ก็เปิดเป็นเป็นเป็นคลิปวิดีโอใช่ป่ะตอนที่บี้เข้ามาประกวดเขาบอกว่าเห็นไหมครับว่าบี้เนี่ยตอนนั้นคะแนนโหวตของบี้เนี่ยในทุกรอบเนี่ยเข้ามาสูงมาก
ฮะ อืม
สูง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 มาก ถ้าเกิดว่าล็อกเนี่ยแสดงว่าต้องให้บี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งถูกป่ะแต่ปรากฏว่าพอในรอบสุดท้ายเนี่ยเกิดมีการพลิกขึ้นมาประชาชนดันไม่โหวตให้บี้ซะงั้นไปโหวตให้กับ
อืม
พี่อาร์
อ่
พี่อา
อา
า
แทน
อาก็เลยได้เป็นที่หนึ่ง
ครับ
นี่แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดอะสตาร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ คะแนนทุกคะแนนเนี่ยมาจากประชาชนจริงๆไม่ได้มีการล็อกไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่
นะครับพี่บอยก็บอกว่าอย่างนี้
แต่ตอนตอนตอนนี้ส่งกันไปนอนก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ง่วง
ดูง่วง
การงง
ดูง่วงหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
เออเออเออ
อ่ะน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
อ่ะ
น้องใหม่น้องใหม่การ
โอเคโอเค
ให้น้อง
ไม่เดี๋ยวหลับไงให้เริ่มก่อน
การการเดี๋ยวการหลับเดี๋ยวการหลับเดี๋ยวการหลับ
เดี๋ยวหลับ
ถามการก่อน
โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ชีวิตประจำวันทุกอย่างนะครับก็แบบ
ใช่
อืม
คือเหมือนกับเราเป็นคนของประชาชนแล้วก็
อืม
ก็เวลาจะทำอะไรก็จะมีแบบคนที่
เสียงการอบอุ่นว่ะ
ที่เขาแบบว่าที่เขาติดตามเราอะไรเงี้ยฮะ
เสียงการอบอุ่น เออ
ครับ
ก็รู้สึกแบบ
การนี้ต้องไปจัดรายการ
ดี
Club Friday กับพี่ชอนนะ
อ่า
เพราะว่าการนี้จะเป็นอบอุ่นด้านชาย
เสียง นิ่มนิ่ม
ทำไม
ครับ
ทำไมพี่นุ้ยหัวร้อนแรงอะคะ
นิ่มเสียงดัง ฮะฮะเปล่าเปล่าเปล่า
อะไรนะ มันบ้าไง
ครับ
มันบ้าไงเนี่ย
แล้วก็มีงานมากขึ้นครับมีคนมีแฟนคลับมากขึ้น
แต่ผมว่า
ทำไมรู้ทำไม
ผมว่าการนี้ไปจัดไว้ด้วยด้วยไม่ได้ครับผมว่า
ทำไมฮะ
อะไรนะทำไมอ่ะ
เพราะว่าแทนที่จะไปปลอบใจคนมาไปด่าคนมากกว่า
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ขอบคุณมากครับพี่รุ้
ล้อเล่นล้อเล่น
พี่แก
ขอบคุณมาก
ทำไมนิสัยไม่ดีเหรอ
เนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใส่ดีครับ
ไม่
ไม่
แต่ว่า
จริง
ชอบ
แต่ว่าน้องเขาเป็นคนพูดตรงไง
อ๋อตรงไปตรงมา
อ่าบางทีปลอบใจคนไม่ได้อะไรอย่างงี้ต้องแบบพูดตรงๆไม่เป็นไรหรอกอะไร
อืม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 
พี่
ครับ
อย่างเงี้ย
รุดปอบได้
อ่าพี่ตอบได้
ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนเหมือนกัน
Club Friday Club Friday ปัญหาความรักเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อเนี่ย
เออ ครับแล้วก็มีมีแฟนคลับมีคนที่รักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีผลงานต่างๆที่ที่เราแบบรักที่อยากจะทำคือคือการร้องเพลงแล้วก็มีผลงานเพลงต่างๆที่ที่เราอยากทำมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจ
อืมอืมอืม อืม นุ้ยนี่ก็โอ้ยคนชอบเยอะ
ครับ
ทวิตเตอร์นี่เท่าไหร่นะ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นอะ
แฟนๆนี่เป็นหมื่นเป็นแสนแฟนคลับอ่ะ
จริง
ครับ
คนชอบเป็นแสนเลยแต่คนเกลียดทั้งประเทศเลย
คนเกลียด แก้มครับเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากสวยขึ้น
ค่ะ
มากจริง
หลับรุด
คือที่ขนตานี่มาจากบ้านเลยนะฮะ
เหรอฮะ
อะไรนะ
ใช่
โอ้ตาย
คือแต่งหน้าทำผมมา
เออ
แล้ว
เองจริงๆโซวันนี้
จริง
ใช่อืม
ครับ ปรึกษาพีอาร์บ้างอะไรบ้างปรึกษาพี่เก๋เขาบ้าง
เป๊ะมาก
ไม่ต้อง
พี่แยกไม่ออกเลยแก้มอันไหนกำบังไหนขนตา เดี๋ยวแก้มกับพี่ดูชัดๆสิจ๊ะพี่เราเล่นพี่เราเล่นไอ้นุ้ยหวายพี่แซว
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
พี่อยากเขา พี่อยากเข้าใกล้เดี๋ยวสีผิวตกใส่
แต่
อุ้ย
ๆโอ้ย
เดี๋ยวแฟนคลับก็จะมาเคลี้ยง
ไม่
อ๋อไม่
ไข่เน่า
โอ้ย
ไม่
ใส่บ้านแก
แฟนคลับเดอะสตาร์
ค่ะไม่ไม่
นุ้ย
กับนุ้ยเนี่ยรักกันทุกคน
ค่ะ
เออเออ
เห
ตั้งแต่
เออ
รอคะ
แฟนคลับรุจแฟนคลับแก้ม
เออเออ
ครับ
แฟนคลับกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็จะรู้ต่อไปจริงๆนะคะ
เออ เออช้าไม่ได้ช้าไงมันไปประกวดหลายรอบมันไม่ได้ไง
คือ อย่างแรกเลยคือ เข้ามาแล้วแล้วก็ไม่ได้มาเจอกับพี่ๆนะคะที่เลิศมากจริงๆนะคะ
แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้ด้วยหันมาทำไมหันมาทำไม
อ๋อหมายถึงทุกคน
ที่เลิศมากจริงแล้วก็สะบัดแพรหลบเลิศมากจริง
ไม่ก็คือก็คืออย่างแรกเลยได้ทำในสิ่งที่เรารักมี
แล้วไงต่อคะแล้วไงต่อคะน้องแก้มขาพี่ฟังอยู่นะคะ ค่ะ
ครับ
ความสุขที่ได้เจอคนที่ชอบทำในสิ่งเดียวกันคือการร้องเพลงหรือ
อืม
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 ว่าได้มาทำงานอื่นๆที่เราไม่เคยทำแล้วพอเราได้ได้มาเจอ
อืม
อือฮึ
งานต่างๆพัฒนาตัวเองมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเจอคนมากขึ้นทำให้เรารู้ว่า
อืม
เราควรจะ อยู่อยู่ได้ยังไงทำยังไง
อยู่ร่วมกับเขายังไงอืม
ใช่ แล้วก็มีมีมีความสุขค่ะแน่นอนแล้วก็ดีใจอะค่ะที่ได้ได้อยู่ตรงนี้ถ้าถ้าแก้มมาตอนแรกแก้มคงตอบแบบกันนะคะ
เออเออเออ
อ้าว
แต่ว่า
แต่การตอบไปแล้ว
ใช่ถูกต้องน้อง
อ่ะทำไมอ่ะ
แกก็เลยต้องเปลี่ยนเวหน่อย
ก็ต้องหาอย่างอื่นขึ้นมา
แล้วแล้วน้องตอบไม่ดีเหรอ
เยี่ยม
ตอบดีมากไงน้องไม่สามารถไปเอาของน้องได้แล้ว
โอเค โอเคโอเค
ก็เลยต้องเอาของตัวเองออกมาพูด
อ๋ออ๋อซ้ำไม่ได้โอเคโอเค
เออเออ
ค่ะ
ไม่ทับลาย
เออเออ
ไม่จริงๆไม่จริงๆก็คือทุกคนมีความฝันเหมือนกันค่ะแล้ว
กันไม่ทับลายกัน
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าโอกาสจังหวะ ความความสามารถแล้วก็
อืม
ความรักจากประชาชนที่เขาจะเลือกใครแล้วก็
โอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้
น้ำตา
แล้วก็
ถูกต้องครับ
ไหลไหม
ทำให้เรามีความสุข
แก้ม
เงยหน้าไว้อย่าให้มันไหลมาเลยว่า
ถูกต้องนะแก้ม
ไม่เงยหน้าเพราะเพราะว่าเดี๋ยวแสงไม่เข้าหน้า
เดี๋ยวคนตาหลุด
ใช่ไงแก้มเยี่ยมตอบดีมากอ่ะรุดรุดว่าไง
รุด
ครับ
รุดรุดว่าไง
ครับ
เนี่ย
จะตอบยังไงดีครับคนคนสุดท้ายตลอดเลย
อืม
อ่า
นะโดนตอบไปหมดแล้วครับก็ ก็เหมือนกับ น้องๆนะครับก็คือจริงๆแล้วการที่เราได้มีโอกาสทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้มาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าการ
อืม
ปรับตัวเข้าสู่คนส่วนมากนะครับเพราะว่า จ <coughs> ริงๆแล้วอย่างผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยทุกคนไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะ ดูแลหรือว่าทำงานร่วมกับคนหลายๆคน
อ่า
นะครับแต่พอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนกับ วางตัวเอง
อืม
ใช่
ให้เป็นให้เป็นคือให้เหมาะสมเนี่ยแล้ว
อืม
อืม
ก็ทำทำตัวให้ ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้แฟนๆทุกคนที่เขาติดตามเราอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
ใช่
ให้เขาแบ่บให้เขารู้สึกว่าการที่เชียร์เรามาตลอดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็
อืม
อืม
เขาเลือกถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันก็ทำให้เราได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้น
เขา ใช่
ใช่
ในในในการทำงานด้วยเพราะว่า มันก็จะเป็นการต่อยอดไปสู่การทำงานในอนาคตของเราด้วย
ใช่
ค่ะ
แต่อย่างรุจเนี่ยเขาการ
ครับ
เออ
เปลี่ยนแปลงเยอะเพราะตอนนี้เอ่อแฟนเขาท้องอยู่ห้าเดือนด้วย
ว่าไง
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเอาคุณเหรอ
ไม่ใช่ผม
คุณเหรอ
เนี่ย
อันนี้คุณเหรอ
โอ้พี่นี่แบบว่า
แฟนคลับท้องคุณเหรอ
นักนักร้องรอเรือทำแฟนคลับท้องห้าเดือน
ไม่ใช่
แต่แต่ตอนนี้นัก
ปาดเหงื่อปาด
คือ
ข่าวทุกคนเนี่ย
เหงื่อ
คืองี้ครับ
พุ่งมาที่รุดหมดเลยนะ
คือคือตอนนี้เนี่ยเอะอะอะไรคือพุ่งมาที่ผมหมดเลยนะ
เออ
เออ
ข่าวแรกตั้งแต่ตอนสมัยอ่า
อะไร ไอ้พวกอักษรย่อนี่ใช่ไหมไอ้พวกอักษรย่ออ่าอ่าอ่า
พี่ตุ๊กกี้เนี่ยครั้งแรกอ่านะแล้วก็
คุณทำตุ๊กกี้ท้องเหรอ
ไม่ใช่ นะครับแล้วก็มาเป็นเรื่องของพี่เอ
อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็มาเรื่องเรื่องนี้อีกเรื่องนึงซึ่งแบบบางทีเราก็นั่งอยู่เฉยๆที่บ้านแล้วก็งงมาก
เออยืนยันว่า
ผม ผมขอประกาศเลยนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนวงในในวงการบันเทิงนะฮะจริงๆแล้วนักร้องรอเรือคือริทเดอะสตาร์ครับ
ครับ ครับผม โอ้ย ทำไมทำไมแก้มแก้มเป็นไรใจเย็น
นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของน้องเขา แล้วมันไม่รู้จะป้องกันยังไง ท้อง ตอนนี้พี่บอยเครียดมาก
จากนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดเลยครับ
ตอนนี้พี่บอยเครียดมากเพราะว่าครั้งแรกของน้องจริงๆน้อง
ไม่ใช่แล้ว
น้องไม่มีประสบการณ์ผมอยากให้ทุกสื่อและประชาชนเข้าใจน้องฤทธิ์ของผม เพลงมันร้องไงนะ
ชอบคือจริง
ชอบชาเกจิเกเจเม
ใช่สิ
เออ
จิเลยเอ๊ะ
คือจากการจากการที่ผมเป็นเพื่อนกับฤทธิ์มาเนี่ยนะครับ
แต่แก้ตัว
อยาก
ผม
นะ
จะแก้ตัวไงกับเพื่อนน้องฤทธิ์ครับ
ขอยืน ผมขอยืนยันว่า จากการที่ฤทธิ์ไม่มีไม่มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีไม่มีประสบการณ์ต่อไปครับ
ครับ เราอยากจะบอกว่าน้องทำไม่เป็นจริงๆ น้องไม่รู้จะยังไง
ครับ
แล้วก็มันเกิดการพลาดขึ้นมา
ไม่ใช่
น้องลินลินเดอะสตาร์
เดี๋ยวคนฟังเข้าใจผิดนะครับ
คนฟังไม่ใช่
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงข่าวออกฤทธิ์
เอ้ย ไม่มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลยเนี่ย สรุปแล้วมัน
อ่ะยืนยัน
ครับ
คือยังไง
ยืนยันคุณยืนยันหน่อยฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าอย่างหนึ่งต้องบอกว่าอ่าผมไม่ได้ไม่ได้มีความสนิทสนมกับแฟนคลับ
รุดไม่ใช่แล้วอ่า อืมอืมอืม
ในในฐานะแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่
อืม
แล้วเราก็ทำงานในฐานะที่เราเป็นนักร้องมาแบบค่อนข้างที่จะ คือเราก็มีสเปซในส่วนของเรากับ
อืม
ครับ
ครับ
แฟนคลับ
ครับ
เพราะว่าการที่เราอ่าไปสนิทหรือมีความสัมพันธ์กับแฟนคลับจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆ
ใช่แล้วนุ้ยจะยืนยันอีก
ครับ
ใช่
นิดหนึ่งเพราะนุ้ยจะค่อนข้างที่จะรู้จักกับแฟนคลับของคุณรุจอยู่
ทำไมอ่ะหนูยัง
ครับ
ก็คือ
หนูยังไปแอบได้กับแฟนคลับเลย
พี่จะบอกว่าอะไร
คือพูดตรงๆว่า
โอ้ยลำอย่างนี้เลย
อ๋อ
หล่อ หล่อล่ำเลยเด็กใต้ โอ้ยเออ เนี่ยไปได้กันใต้ตึกเนี่ย บอกผมแซ่บมากแซ่บมาก
ไม่มี
เออเหรอ
เอาแฟนคลับหนูที่เขา
ไม่มี
ทำไมล่ะ
มาบอกพี่เองเหรอ
นี่แหละมันนี่แหละ
ไม่มี
จริยธรรมอยู่ตรงไหน
ไม่มีไม่ใช่พี่จะบ้าเหรอ
ฮะ เหรอเหรอเหรอแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
พี่จะบ้าเหรอแฟนคลับรุจเขาไม่ไอ้นี่หรอก
ครับ
อืมอืมอืม
คงท้องไม่ไหวแล้วล่ะแฟนคลับรุจ
อุ้ยมันหมายความว่าไงครับ
ไม่จริงแฟนคลับพี่ดูสวยๆทั้งนั้น
เอาสวยๆ
ส่วน
เฮ้ย
ทางงานสวยๆทางงาน
ส่วนส่วนลิศนี่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่แน่นอน confirm เพราะว่าวันก่อนเห็นยังใส่เข็มขัดเลโก้ตุ๊กตาหมีอยู่เลย
ครับ
เลโก้เข็มขัดอะไรกันมัน
พี่
เป็นเป็น
เลยก็ลูกตาแบบนี้
มันไม่ใส่ก็ไม่เห็นเหรอตุ๊กตามันเข็มขัด
ใช่ใช่เป็นคอนเซปต์เป็น
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันซื้อจากเกาหลีมาเลย
คอนเซปต์ค่ะ
ไม่ได้สังเกต
เขาจะเด็กปัญญาอ่อนครับ
เออ
อุ้ย ให้ใจเย็นใจเย็น
การแรงมาก
เฮ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วมันพูดตรง
เราเล่นเราเล่น
พูดตรงมาก
นี่แหละครับคือผมว่าถ้าไปจัด Club Friday ที่ผมว่าคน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 อกหัก
ไม่ได้ละ
นี่ขนาดยังไม่ค่อยตื่นนะคะ
มานี่คือถึงขั้น ฆ่าตาย
ใช่
สนิทไง
เลยได้เลยนะ
อ่ะสรุปเดอะสตาร์ไม่เกี่ยวเดอะสตาร์ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ครับ
ไปค้นหากันเอง